ทางบ้านครับ สวัสดีครับ วันเช้าวัน อะไรเนี่ย วันพฤหัสนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดตรังแล้วนะครับ มา แข่งออฟโรดงาน NAS ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หลังจากว่างเว้นไปหลายปีแล้วนะครับ ที่ตรังเนี่ยนะครับ ปกติมันมีเกือบทุกปี แต่เว้นไปนานเลยอาจจะด้วยโควิด แล้วก็หลาย ๆ อย่าง ด้านหน้านี่คือ สนามนะครับ ผมกำลังจะเดินไปดู แต่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากครับท่านผู้ชมครับ นี่คือน้ำ ไม่รู้ว่าเป็นห้วยหรือว่าเป็น คลองเป็นแม่น้ำนะครับ ท่วมมิดเลยครับ ลายที่จะวิ่งเนี่ยคือวิ่งในนี้แหละครับ โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยสนุกแน่ นะฮะ super open เที่ยวป่า open แล้วก็ hardcore วิ่งในนี้ทั้งหมดนะครับ เห็นว่าน้ำเกือบหน้าอกอะครับ ท่านผู้ชมเห็น ริบบิ้นอยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้ไหมฮะเนี่ย ตรงนี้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  เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆครับ นี่คือ ไม่วันนี้วันแรกนะครับ ที่จะวิ่งใน S นี้นะครับ เท่าที่ทราบเนี่ยเข้าไปวนในนั้นแหละครับ มาขึ้นตรงนี้ สตาร์ทตรงนู้นแล้วก็ไปวิ่งวนต้นไม้ต้นนี้นะครับริบบิ้นเนี่ยนะครับ ผมให้ดูใกล้ขึ้น นี่ครับ ต้องไปวนตรงนี้ครับ นะ แล้วก็ ยูเทิร์นมาที่นี่ครับ มาขึ้นตรงนี้ แค่นี้เองครับ วันนี้ แต่มันไม่ใช่แค่นี้ครับ น้ำเกือบหน้าอกอย่างนี้ ยังไม่รวมหลุมนะครับ แมคโครรออยู่แล้วด้วย เอส เอส ที่หนึ่งนะครับ A B C แปลว่าตรงนี้ลงทั้งหมดสามรุ่นนะครับ A นี่เข้าใจว่าเป็น Super Open นะครับ B น่าจะเป็นเที่ยวป่า Open C นี่น่าจะเป็น Hardcore นะครับ สตาร์ทตรงนี้ครับ นี่คือจุดสตาร์ทนะครับ รถจะ กดนาฬิกาจากสตาร์ทตรงนี้ก็ลงไปครับ ลงไปตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปนั่นนะครับ ลงน้ำมูนู่นเลยครับ ไปถึงริบบิ้นที่ผมบอกเนี่ยนะครับ เราดูซูมเข้าไปใกล้ๆครับ นี่ฮะ ต้องไปวนตรงนี้ครับ ปัญหาก็คือถ้าติด จะวิ่งอย่างไรนะครับ ช่วยเหลือตัวเองอย่างไร ถ้าให้เดาก็ต้องเป็นสมอบกครับ นะเป็นสมอบก แล้วก็มุมกู้จะค่อนข้างยากด้วยครับ เนี่ยแล้วก็วน ขึ้นมาตรงนี้ครับ ตรงที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น เอส เอส ที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็น ดี อี เอฟ น่าจะเป็นรุ่นเล็กนะครับ หมายถึง Light Core แล้วก็ Caribbean สตาร์ทตรงนี้แล้ววิ่งไปโน่นไม่ลงน้ำครับ จากสตาร์ทแล้วก็วิ่งนะครับ เข้าใจว่าไม่วนซ้ายก็วนขวาเลือกเอาเองนะครับ จะออกซ้ายก็ได้ ออกขวาก็อ่อนก็ได้นะครับ ถ้าออกซ้ายก็วิ่งมาทางนี้ นะก็จะไปเจอ หลุมขนมครก ลึกๆ พอประมาณ เนี่ยฮะ อย่างเงี้ยครับ ก็โอเคอยู่ครับ ถือว่า พอได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายสำหรับรถรุ่นที่ เอ่อไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่เต็มมาก เป็นห้ามชกยาวนะครับ ห้ามชกยาวที่ที่ห้ามชกยาวนะครับ ในลายในรุ่นของ เอ่อคาริเบียนไลท์คอแล้วก็ อ่าไลท์คอ จาก หลุมไอ้แค่ หลุมสลับโทษนะเมื่อกี้ไม่ใช่หนมครกนะ ก็มาเจอไอ้แค่ขวางอยู่ เป็นเฉียงๆนะครับ เนี่ยเป็นฟันปลานะครับ ฟันปลาไปเรื่อยๆครับ ขุดไว้ให้ได้ดูได้ได้ได้สู้ได้ กระแทกกันครับ หลังๆน่าจะง่ายกว่านะครับ นะ ไม่แน่ใจวิ่ง สอง เอส หรือเปล่า ถ้า สอง เอส นี่แปลว่าอาจจะต้องวิ่งทั้งหมดหรือเปล่า แต่ดูจาก ลักษณะที่เขียนไว้ไม่น่าที่จะต้อง วิ่งรุ่น hardcore รุ่นใหญ่ไม่น่าวิ่งทีนี้ นี่ท่านผู้ชมดูน้ำครับ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ครับ กราดเกลี้ยวเหลือเกิน นี่ฮะ ไหลแรงมากครับ ยังดีที่ไม่ท่วมมาถึงข้างบนครับ อ่าแล้วก็ เลี้ยวขวาครับ มาเจอ หลุมสลับเหมือนกัน พูดง่ายๆว่าซ้ายขวาเลือกเอาครับ ถ้าอย่างนี้นะ คือหลุมสลับมีสองฝั่ง ไอ้แค่ก็มีสองฝั่ง เอ่อสรุปแล้วคือมีหนมครกตอนต้นนะถูกแล้วครับ ด้านหน้าผมเนี่ยจะ เป็นขนมครก โอ้เออเป็นหลุมสลับเหมือนกันครับ เนี่ย ก็คงจะพอๆกับฝั่งโน้นครับ ฝั่งนี้น้ำเต็มแล้ว นะฮะ วิ่งไปเรื่อยๆ นะครับออกมาแล้วก็มาเจอจุดร่วมที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มาจบที่ตรงนี้ ขึ้นบางบนก็กดนาฬิกาได้เลยครับ โอ้โห น้ำดีจริงๆ ปีนี้ครับ น้ำเยอะมากครับ ทุกทีไม่ใช่แบบนี้นะครับ